เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆ คลิปนี้เราจะพาทำแบบนี้นะคะ ด้านบนจะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ เราก็ได้ตัดเตรียมริบบิ้นไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็เอาริบบิ้นทั้ง4เส้นค่ะ มาประกบเข้าด้วยกัน เสร็จแล้วเราก็พับเข้าค่ะ ประมาณ 4 นิ้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดให้เป็นรอยเลยค่ะ เพื่อล็อกริบบิ้น หลังจากนั้นเราก็มาทำฐาน4ค่ะ เราจะใช้เส้นสั้นไว้ด้านบนนะคะ พอเราทำฐาน4แบบนี้เสร็จแล้ว เราก็มาพับช่องใส่เหรียญค่ะ เราจะใช้เส้นสั้นที่ด้านบนเนี่ยค่ะ พับตามแนวตรงแบบนี้เลย แล้วก็กดให้เป็นรอยเพื่อล็อกริบบิ้นค่ะ เราจะพับทีละเส้นให้ครบทั้ง4เส้นนะคะ พอเราพับแบบนี้เสร็จแล้ว เราก็เอาออกก่อนค่ะ เราเอาเหรียญมาใส่ในช่องนี้นะคะ แล้วก็เอาเส้นเนี่ยค่ะ มาสอดไปใต้เส้นแรกที่เราเพิ่งทำแบบนี้ ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนถัดมาเราก็กลับด้านมา พับเส้นสั้น สอดเก็บอีกรอบหนึ่งนะคะ สอดเก็บแบบนี้เลย แล้วก็กดให้เป็นรอยเพื่อล็อกริบบิ้นค่ะ ทำให้ครบทั้ง4เส้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้ค่ะ ขั้นตอนถัดมาเราก็กลับด้านมานะคะ เราจะทำกลีบชั้นแรก เราจะเริ่มจากเส้นนี้ค่ะ ปิดริบบิ้นมาด้านหน้า แล้วก็โค้งขึ้นด้านบนแบบนี้ แล้วก็ ม้วนลงมาแบบนี้ แล้วก็สอดช่องตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงกระชับมา ก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ เส้นถัดมาเราจะทำเส้นนี้ค่ะ ปิดริบบิ้นขึ้นด้านบน ก็โค้งลงมาแบบนี้ ก็สอดช่องตรงนี้ ก็ดึงกระชับมา ก็จะได้กลีบแบบนี้ อีก2เส้นเราก็ทำแบบเดียวกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้นะคะ ขั้นตอนถัดมาเราก็จะทำกลีบ ด้านในนะคะ เราจะเริ่มทำจากเส้นนี้ค่ะ แล้วก็ ปิดมาทางด้าน ขวาแบบนี้ แล้วก็ม้วนกลับมาเป็นแบบนี้ แล้วก็สอดไปใต้เส้นตรงนี้ค่ะ สอดใต้เส้นนี้ เสร็จแล้วเราริบบิ้นก็จะออกช่องด้านหลังนี้นะคะ เราก็ดึงกระชับมาค่ะ ก็จะได้กลีบเป็นแบบนี้นะคะ เส้นนี้จะคลายออกนิดนึง เราก็ดึงกระชับ กลับเข้าไปค่ะ เส้นถัดมา เราจะทำเส้นนี้นะคะ แล้วก็บิดริบบิ้นมาด้านขวาแบบนี้ แล้วก็ม้วนกลับมา แบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดไปใต้เส้นตรงนี้ ปลายริบบิ้นออกช่องด้านหลังตรงนี้นะคะ เราก็ดึงกระชับมา ก็จะได้กลีบแบบนี้ค่ะ อีก2เส้นเราก็ทำแบบเดียวกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราก็มาดึงกระชับจัดกลีบอีกรอบหนึ่งนะคะ เรียบร้อยก็จะได้ประมาณนี้ ขั้นตอนถัดมาเราจะทำ เส้นนี้ค่ะ แล้วก็โค้งริบบิ้นมาแบบนี้เลย โค้งมาแบบนี้ แล้วก็สอดไประหว่างกลีบตรงนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นก็จะออกช่องด้านหลังตรงนี้นะคะ เราก็ดึงกระชับมาค่ะ จะได้กลีบแบบนี้นะคะ เส้นถัดมาเราจะทำเส้นนี้ค่ะ ก็โค้งกลับมาแบบนี้ สอดไปใต้เส้นตรงนี้ หรือว่าระหว่างช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้ ปลายริบบิ้นก็ออกช่องด้านหลังค่ะ ตรงนี้เราก็ดึงกระชับมา ก็จะได้กลีบแบบนี้ค่ะ อีก2เส้นเราก็ทำแบบเดียวกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้ค่ะ พอทีนี้เราก็มาดึงจัดกลีบ อีกรอบนึงนะคะ ได้แล้วก็ เราก็มาตัดตกแต่งได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้นะคะ ทีนี้ก็สามารถตกแต่งตามชอบได้เลย ก็ถ้าจะตกแต่งตามในคลิปนี้ก็ได้นะคะ ก็สวยงามอีกแบบหนึ่ง เพื่อนๆชอบก็อย่าลืมทำตามกันดูได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดเซฟคลิปนี้ไว้ดูกันได้เลย ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ